New Say Hello 6 สำหรับชั้นป .6 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิมนะครับ New Say Hello 4 เดี๋ยวในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ คุณครูอภินันท์ก็จะทยอยทำมาเรื่อยๆนะครับนะทำ Student Book ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปทำ Workbook นะครับ นักเรียนลูกที่กำลังรอชมของ Workbook หน้า 70 กว่าก็รอสักครู่นะครับนะ โอเค มาขึ้นหน่วยที่ 7 กันนะครับ ก็คือ Unit 7 <coughs> นะครับ Unit 7 นี้จะเรียนเรื่องอะไรครับ เรื่อง Sports and Games ก็คือเรื่องกีฬาและเรื่องเกมต่างๆนะครับ เกมในที่นี้ก็คือเกมการแข่งขันต่างๆ ที่คล้ายๆกับเกมกีฬานั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่เป็นเกมกีฬา เช่นเกมหมากรุก หมากฮอสอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ Look ให้ฟัง listen look ให้ดู listen ฟัง and say แล้วก็มาพูดคำเหล่านี้กันนะครับ ลองฟังเสียงต้นฉบับก่อน
Unit 7 Sports and Games. CD Script 49 for Students' Book. Activity 1. Look, listen, and say. Sports. Volleyball. Soccer. Badminton. Basketball. Ping pong.
แป๊บเดียวนะครับหน้านี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูทำภาพให้นักเรียนเห็นเต็มนะครับ เต็มภาพดีกว่านะครับนะแต่อาจจะตัวเล็กนิดนึงนั่นก็คือนะครับ กีฬาวอลเลย์บอล กีฬา soccer soccer เนี่ยนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปครูอภินันท์บางทีลูกๆอยู่ป .4 ยังไม่ทราบนะครับนะ soccer เนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้ในประเทศอเมริกานะครับ อเมริกาเขาจะเรียกฟุตบอลว่า soccer นะลูกนะขอแจ้งให้ทราบนิดหนึ่ง แต่ประเทศอื่นๆนั้นเขาจะเรียกกันว่าฟุตบอลฟุตบอลนะครับหมดเลยนะครับ SOCCER เนี่ย soccer เนี่ยนะครับจะเป็นที่นิยมเรียกกันในประเทศอเมริกานะครับ แปลว่าฟุตบอลนั่นเองแบดมินตันนะครับก็คือแบดมินตันบาสเกตบอลนะครับก็บาสเกตบอล ภาษาอังกฤษจะอ่านว่าบาสเกตบอลนะครับนะบอลออกเป็นบอลนะครับ แต่ภาษาไทยออกเป็นบอลปิงปองนะครับนะปิงปองก็มีขีดคั่นตรงกลางนิดหนึ่งก็แค่นี้เองนะครับ คือเขาบอกกีฬา 5 ชนิด ให้เราทราบในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็หน้านี้จบหน้าที่ 65 ไปต่อหน้าที่ 66 เลยครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.